Hello guys สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมหนีเที่ยวนะฮะกำลังแวะกลางทางกำลังจะเดินทางไปแถวแถวทางน้ำตกเอราวัณนะฮะเอ่อน่าจะไปเที่ยวแถวเขื่อน เรื่องของเรื่องก็คือจริงๆไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนแต่ว่าอามีจังหวะดีๆก็ไปสักหน่อย เดี๋ยวอาจจะมีคอนคอนเทนต์มาฝากนะฮะ โอเค now I'm on my way to Erawan Waterfall and the uh, Srinakarin Dam นะครับ and I hope to get some content back to you in the channel later. Okay, now I'm stopping by ตอนนี้ผมแวะอยู่แถวเอ่อกลางทางอะเนาะ I'm on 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 the way to นะฮะ ก็แวะซื้อของนิดหนึ่งนะฮะ I'm I'm stop by to to get some food. โอเค เสียงดังมากเลยฮะ โอเค it's quite noisy. ยังไงเดี๋ยว เจอกันครับ see you later. Hello again เจอกันอีกครั้งนะฮะพอดีระหว่างทางเนี่ยผมยังไม่ได้ไปไหนไกลนะ เพิ่งจะออกจากจุดเดินทางมาได้นิดนึงก็เจอวัดนี้นะฮะ มีความน่าสนใจมากชื่อวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลเนี่ยจริงๆมีอยู่ที่สุพรรณบุรีกับกาญจนบุรี ตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองกาญ ตรงนี้เป็นเมืองกาญแถวเขตลาดหญ้านะฮะเอ่อจริงๆลาดหญ้าเป็นเมืองเก่า เป็น old capital ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะ ตรงนี้เคยมีการสร้างวัดขึ้นมา วัดแห่งนี้นะครับ ก็คืออะไรนะกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมโอเค ซึ่งเห็นพระที่อยู่ข้างหลังไหมฮะน่นี่ฮะ เป็นชื่อพระปางมารวิชัยใช่ไหมมารวิชัยโอเค ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลหรอก พระอาวัดแห่งนี้เคยสมัยโบราณชื่อว่าวัดผ่าอก cut the chest with the knife นะฮะผ่าอกเลย เพราะว่าเหตุผลก็คือเคยมีคนเนี่ยมาขโมย เขาเชื่อว่ามีทรัพย์สมบัติอยู่ในหน้าอกขององค์พระนะฮะ ปรากฏว่าก็เลยเอาเอามีดมาผ่าเพื่อจะเอาทรัพย์สินในนั้นออกออกไป ก็เลยตั้งชื่อชาวบ้านเรียกว่าวัดผ่าอกนะฮะ ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมาอ่ะเป็นเป็นเป็นข้อมูลนี้มาที่เท่าที่ทราบมานะฮะ ก็แวะกลางทางนิดนึงเนี่ยเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาให้ดู จริงๆ พระที่เขาสร้างใหม่ก็อยู่ข้างหน้านะฮะด้านหน้านั้นเป็นพระพระอีกองค์หนึ่งใช่ไหมโอเค อันนี้อันนี้เก่าเอ่อสถานที่โบราณสถานสถานภาษาอังกฤษนะฮะ archaeological site นะฮะ archaeological site นะฮะ เป็น old capital เป็นเมืองเก่านะที่นี่นะฮะ โอเค ก็น่าสนใจดีก็เลยเอามานำเสนอนิดนึงนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวยังไงเจอวัดเจออะไรตรงไหนผมก็จะมาเอามานำเสนอลองต่อในคอนเทนต์ โอเค I I show you the next content uh, if I find if I come across any temples or archaeological sites again. Okay, see you later. อันนี้นะครับเห็นองค์พระชัดๆนะฮะ โอเค I'll show you the uh, Buddha image นะฮะ to see the statue clearly.
นะครับ โอเค ตามนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าพระจะอยู่ในกำแพงนะฮะ The, the statue is between the two sides of the old wall, the ancient wall. กำแพงโบราณเนี่ยนะฮะ ancient wall นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ I think it's probably the อยุธยา old capital architecture นะฮะดูความเก่าแก่นะฮะ You can see the นะฮะ นี่นะฮะ uh, the age นะฮะ You can see the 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 oldness and age นะฮะความเก่าแก่อ่าเห็นไหมฮะ มีพระ uh, the standing attitude uh, standing Buddha image นะฮะ ยืนอยู่ด้วยนะฮะ โอเค ตามนี้เลย ก็นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ This is the environment นะฮะ ก็จะเป็นป่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ เขาชื่อวัดวัดป่านะ Just the temple in the in the jungle, in the wild. อ่านี่พระอีกองค์หนึ่งนะ This is another Buddha image นะฮะ ก็บรรยากาศโดยรอบๆก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค โอเคครับ เงียบสงบดีมากเลยฮะ Very quiet and peaceful นะ unruffled นะ unruffled ไม่วุ่นวายดีนะฮะโอเค แค่นี้ก่อนละกัน โอเค Just enough for now. ท่านผู้ชมครับ นักเรียนครับ เรามาเจออะไรบางอย่างนะที่น่าสนใจนะฮะ I have found something interesting. สิ่งนี้นะฮะ น่าจะเป็นเสาหลักเมืองนะฮะ เสาหลักเมือง ซึ่งเรียกว่า city pillar นะเป็นเมืองเก่านะ city pillar นะฮะ city pillar นะฮะในสมัยน่าจะมามามาปักไว้นานแล้วเนาะ
นานเลย
It
ก่อตั้งเมืองอ่ะ
ตั้งตอนการก่อตั้งเมืองนะฮะ when we uh, establish the city นะฮะนะฮะเสานี้ก็คงจะมีมานานมากแล้วล่ะนะ This pillar might have been uh, established here นะ since the beginning of the age นะครับ the beginning of the city foundation นะฮะการสถาปนา โอเคนี่ฮะสิ่งนี้นะฮะขอถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะฮะดูไว้เป็นข้อมูลนะฮะเสาหลักเมืองนะฮะ City Pillar นะฮะตอนนี้นะฮะอยู่ในเขตของวัดป่าเลไลกาญจนบุรีนะฮะนะ This pillar is in the area of ป่าเลไล Temple of Kanchanaburi โอเคครับ ตามนี้เลย